นี่ครับกินพลังงานไฟบ้านอยู่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ เดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ดูเลยว่า จริงๆแล้วนะครับไฟบ้านแอร์สองตัวกินเต็มๆอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับกินเต็มๆอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับจำค่าเมื่อกี้ได้ไหมพอมีโซลาร์เซลล์ช่วยนะครับกินไฟบ้านแค่ประมาณพันวัตต์แสดงว่าแดดตอนนี้นะครับช่วยประหยัดไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ค่าแดดจะจัดดีๆเนี่ยก็ประหยัดได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม
แดดมาแล้วมา
อ่าแดดมา สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วก็ดีพร้อม Power Engineering ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ มาติดตั้งตัวนี้อีกแล้วนะครับ Off Grid Hybrid สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ ที่นี่นะครับก็คือ บี พี Mini Home Hardware นะครับ บริษัทรับสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ ติดต่อเราเข้ามาต้องการติดระบบโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดแอร์ในห้องรับแขกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแผงที่เราติดตั้งอันนี้นะครับ เป็นแผงตัวเดิมนะครับ Jinko ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เราอนุกรมมา สี่ แผ่นเลยนะครับผมไปใช้งานร่วมกับ แอร์ปรับอากาศนะครับ ที่ใช้ในห้องรับแขก สอง ห้องนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในกันเลยดีกว่า หลังจากเราเปิดแอร์แล้ว ระบบ Off Grid Hybrid ตัวนี้นะครับ ช่วยประหยัดไฟไปได้ขนาดไหน ซึ่งวันนี้แดดอาจจะไม่ได้จัดมากนะครับวันนี้นครนายกวันนี้ฝนค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็เรียวๆตามจริงเลยครับว่าแดดอย่างเงี้ยมันลงไปได้เท่าไหร่ติด สี่ แผงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอินเวอร์เตอร์ข้างล่างกันครับ ครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว Off Grid Hybrid Inverter กันนะครับ ขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับผม อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมทุกๆงานนะครับ ตัวแรก Off Grid Hybrid Solar Inverter ขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ กล่องคัทเอาท์สับทางไฟฉุกเฉินนะครับ กรณีที่จะใช้ไฟเกิน สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็สับขึ้นข้างบน แล้วก็กรณีที่เราต้องการจะหยิบถอดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไป maintenance ซ่อมนะครับ เราก็สามารถบายพาสสับขึ้นไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องที่มาคอยจ้ำสายไฟใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นตู้ main breaker สำหรับแยกโหลดไปใช้อย่างชัดเจนนะครับ ในที่นี้ก็คือห้องรับแขกสองห้องนะครับ main breaker ลูกร่วม แอร์ห้องที่หนึ่งแอร์ห้องที่สองนะครับ ต่อใช้งานก็ง่ายนะครับ เหมือนเดิมครับ line neutral จากไฟบ้านนะครับ เข้าที่ เอ ซี in มาเข้าที่ line neutral ข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนโซลาร์เซลล์นะครับก็ต่อแผงอนุกรมมาได้เลยเราก็ดูแรงดันโวลต์ลอยแล้วกันอย่าให้เกิน สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับตัวโซลาร์เซลล์ไฟก็จะเข้ามาที่เบรกเกอร์ลูกนี้คือเบรกเกอร์โซลาร์ส่วนนี้เบรกเกอร์ไฟบ้าน เอ ซี นะครับ line neutral input เข้าตรงนี้ในส่วนของไฟ output ที่เราต้องการเอาไปใช้งานประหยัดโหลดในตอนกลางวันที่เรารู้อยู่แล้วในที่นี้นะครับ บี พี Mini Home ต้องการประหยัดไฟกลางวันในแอร์สองห้องนะครับก็เราเอาไฟ output ตัวนี้นะครับออกจาก Sino timer นะครับ line นี่ครับเห็นไหม neutral output ออกมาแล้วเราก็ไปเข้า main เบรกเกอร์ย่อยที่เราแยกโหลดชัดเจนโดยเฉพาะนะครับแอร์ห้องที่หนึ่งแอร์ห้องที่สองไปหาโหลดในห้องรับแขกนะครับแอร์ทั้งสองห้องนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องรับแขกห้องแรกนะครับห้องนี้ก็ ติดแอร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เหมือนกันนะครับเป็นห้องรับแขกลูกค้าที่มาดูบ้านน็อกดาวน์ที่ บี พี Mini Home นี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์ห้องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะครับ ครับผมคุณผู้ชมแล้วเราก็มาดูห้องรับแขกห้องที่สองนะครับที่ไว้รับลูกค้าเหมือนกันเวลาแขกมาดูบ้านแล้วที่นี่ลูกค้าเยอะนะครับ บี พี Mini Home ลูกค้ามาดูบ้านน็อกดาวน์เยอะก็มีห้องรับแขกเยอะเหมือนกันนะครับ ห้องนี้ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับเป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวเรา เปิดแอร์นะครับ เปิดยี่สิบห้านะครับ เปิดเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์ ไฮบริดนะครับ off-grid hybrid solar กันนะครับว่าทำงานเป็นอย่างไรบ้างช่วยประหยัดไปได้เท่าไหร่นะครับหลังจากเราเปิดแอร์ทั้งสองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่อินเวอร์เตอร์กันนะครับตอนนี้ผมเปิดเบรกเกอร์ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้กินพลังงานกินพลังงานไฟบ้านไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้กินอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับหรืออยู่ที่ประมาณเก้าร้อยวัตต์นะครับกินอยู่ สี่ แอมป์นะครับก็ตามสภาพแดดตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเบรกเกอร์อนุกรม Jinko มาสี่แผ่นนะครับผม นี่ครับกินพลังงานไฟบ้านอยู่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์นะครับนี่นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ เดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ดูเลยว่า จริงๆแล้วนะครับไฟบ้านแอร์สองตัวกินเต็มๆอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับกินเต็มๆอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับจำค่าเมื่อกี้ได้ไหมพอมีโซลาร์เซลล์ช่วยนะครับกินไฟบ้านแค่ประมาณพันวัตต์แสดงว่าแดดตอนนี้นะครับช่วยประหยัดไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ค่าแดดจะจัดดีๆเนี่ยก็ประหยัดได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ดูการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างประหยัดไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกับสภาพแดดตอนนี้นะครับ โอเคสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจติดระบบโซลาร์เซลล์ off-grid hybrid นะครับขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์ติดตั้งประหยัดไฟเฉพาะโหลดที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้แช่หรือปั๊มน้ำพวกนี้นะครับสามารถเอาตัวนี้ไปติดตั้งได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าเราไม่อยากติดระบบ on grid ที่ขอขนานยุ่งยากนะครับผม โอเคตอนนี้นี่ครับเราอยู่กับคุณเล็กนะครับคุณธนภูมินะครับเป็นผู้แนะนำงานนครนายกให้เราเลยนะครับผมอ่าอันนี้ ก็ฝาก ผลงานฝากติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยว
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> ก็ถ้าใคร อยู่ในพื้นที่นครนายกและใกล้เคียงนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวคุณเล็กนะครับจะประสานงานให้ไปติดตั้งให้ถึงที่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะครับเจ้าของสถานที่ติดต่อเรามานะครับ บี พี Mini Home Hardware นะครับบริษัทรับสร้างบ้านน็อคดาวน์ที่จังหวัดนครนายกนะครับผม ได้เปิดโอกาสนะครับในลูกค้าใหม่ๆในแถบภาคตะวันออกภาคกลางนี้นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโอเคสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage ทาง ไลน์ หรือเบอร์โทรติดต่อข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ